คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกมโรม่านะครับ ตอนนี้ก็มาด้วยงบ 200 ก็พอนะ จัดทุนน้อยบ้างแล้วกันนะทุกคนก็เป็นเกมที่คนดูขอเข้ามานะครับ แต่ว่าเกมนี้ก็โอ้โห เป็นเดือนแล้วนะที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับ ไม่รู้ว่าช่วงนี้จะแตกดีหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเริ่ม bet น้อยๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพอมีทุนเยอะพอสมควรก็ค่อยขยับ bet หนักแล้วกันนะทุกคน มาใส่ auto ไปเลยแล้วกันนะครับ10 รอบนะ แต่ก่อนนี้ผมเข้ามาเล่นก็แตกดีเหมือนกันนะทุกคน แต่หลังๆมาก็ปั้นยากพอสมควรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะ โอเคสวย เข้าไลน์เจอกันครับผม มาดาบคู่แถวแรกจัดไปเพื่อน มาโล่ต่อเลย combo 3มาหรือเปล่า โอ้โห ยังได้อยู่นะครับ มา combo 4ไปเลย จัดไป เอาดิ วันนี้ถ้าไม่มีโอกาสได้เข้าโบนัสก็ ลุ้นเข้า free spin ก็พอนะทุกคน เพราะว่าทุนน้อยนี่มันต้องพึ่งของฟรีนะครับ ดูดิเข้า free spin จะได้เท่าไหร่นะทุกคน bet 15นะครับ มาตอนนี้รวมๆแล้วได้ win มาที่130นะฮะ โอเคสวยเพื่อน ต่อเลย จังหวะนี้ เข้าไลโล่นะครับ เล่น bet น้อยอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคน โอเคสวย โอ้โหโล่5แถวครับผม ต่อเลยเจกัน โอ้โห แม่งไม่มาว่ะ โอเคครับทุกคนก็ได้มาที่240นะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะ มาลุยต่อเลยครับผม ตอนนี้กำไรก็ได้มาที่110นะครับ มาเดี๋ยวขอเพิ่ม bet แล้วกันนะทุกคน เอาเป็น bet 45 นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์ก็พอนะ มาลุยต่อเลยครับผม โอเคสวย จัดไปครับ แม่งมาว่ะ bet 45 นะทุกคน โบนัสลงเฉยครับผม <laughs> มา ไหนๆก็เข้ามาละ ขอให้ฟันสิงโตโดนแล้วกันนะ เอาตรงกลางแล้วกันนะทุกคน โอเค ได้เป็นดาบครับผมเอาดี หลอมๆ <laughs> ได้มาที่ 450 นะครับ แม่งสวนว่ะ มา 2 รอบสุดท้ายครับผม ตัวนี้ว่าจะได้เป็นดาบหรือเปล่าอันนี้แล้วกัน โอเค โบไป โอ้โห แม่งหลบทันว่ะ สักทีเพื่อน โอ้โห มา รอบสุดท้ายขอดาบคู่หน่อยแล้วกันนะ ตรงกลางแล้วกันนะ แม่งได้เป็นโล่นะทุกคน โอเคครับผม เข้าโบนัสก็ได้มาที่ 720 นะฮะ ก็ถือว่าได้ทุนไปต่ออยู่นะ มา ยัด bet 60 ไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่ารอบนี้ขอใส่เทอร์โบแล้วกันนะทุกคน หากใครที่ไม่ชอบช้าก็ใส่ไปเลยนะทุกคน มันจะได้ไหลไวๆนะครับ ตอนนี้เล่นมาก็กำไรได้มาที่ 500 แล้วนะฮะ มาเดี๋ยวผมขอต่ออีกสักนิดแล้วกันนะทุกคน ว่าจะดันให้มันแตกสัก 1,500 ก็พอนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่า bet 60 นี้ก็ ถ้ามันแตกก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มา bet 75 แล้วกัน มาลงเลยโล โอเคสวยจัดไปครับ ต่อเลยองุ่นแถวแรก โอ้โห แม่งไม่มาว่ะทุกคน ได้มาที่ 550 นะครับ มาลุยต่อเลยครับผม ขอเล่น bet สูงสุดแล้วกันนะ bet 150 นะครับ ใส่ auto ไปเลย 10 รอบครับผม มาดาบคู่ แม่งไม่ไหลว่ะ โอ้โห bet 150 ถือว่าโคตรเสี่ยงเลยนะทุกคน จะรอดหรือเปล่างานนี้ โคตรห้าวอ่ะ แตกหน่อยเพื่อน โบไป เอาดี คอมโบ3ต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้โห แม่งไม่ไหลอีกแล้วนะ ตอนนี้ทุนผมเหลือที่ 235 นะฮะ ตัวนี้ว่าจะไปต่อได้อยู่หรือเปล่านะ ออโต้เหลือที่1รอบสุดท้ายนะฮะทุกคน โอเคสวย ต่อเลยเพื่อน จัดไป เอาดี combo 3เข้าลายโล่นะฮะ ดาบคู่เพื่อน โอ้โห เข้าเป็นลายหัวสิงโตแทนนะครับ มา combo 6โอเค ได้มาที่ 1,050 นะครับ มา ลุ้น free spin กันต่อนะฮะ รอบนี้ก็ bet 150เนี่ยทุกคน ดูดิว่าจะลั่นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้ win มาที่ 1,300 แล้วนะทุกคน เดี๋ยวจบ free spin นี้กะว่าจะพอเลยแล้วกันนะครับ แต่ผมว่าเกมโรม่านี้เวลาเราเล่น bet น้อยเนี่ยอาจจะเล่นได้นานแล้วก็แตกนานด้วยนะ <laughs> เวลาเราเล่นแล้วได้กำไรพอสมควรเราก็ขยับค่อยๆขยับ bet แล้วกันนะทุกคน มันก็เพิ่มโอกาสแตกไวมากขึ้นนะครับ แต่เวลาเพิ่ม bet ก็ต้องดูจังหวะของเกมด้วยนะทุกคน โอเคครับผมก็ได้มาที่ 2,250 นะครับ เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะ ทุน 200 นะฮะ กำไรได้มาที่ 2,300 ก็พอนะ ไปต่อเกมใหม่แล้วกันนะครับ ใครชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ